สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน ทำซาวหิ้งหน้านะครับ หิ้งหน้านะครับ โดยใช้วิธีการคิดนะครับ คิดออกแบบและทำนะครับ โดยไม่เหมือนใครนะครับ สิ่งที่ผมจะสอนก็คือมือใหม่นะครับ ที่คิดอยากจะทำนะครับ ที่คิดอยากจะทำและออกแบบ โดยไม่รู้ว่าเราจะเก็บงาน หรือขึ้นชิ้นงานยังไงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน ทำให้แบบเห็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับ โดยเครื่องมือที่เราใช้นะครับ ก็จะมี เครื่องเจียร์นะครับ จิมเมอร์นะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์นะครับ ส่วน อุปกรณ์อย่างอื่นที่เราจะใส่นะครับ ก็จะมีพวกนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับ หาซื้อตามตลาด Shopee Lazada พวกนี้นะครับ ก็จะมีรีโมทแอร์นะครับ สำหรับคนที่ย้ายแอร์ จะเป็น หลังคาเดิมก็ได้ครับ ทำตัวหลังคาเดิมนะครับ ที่ผมจะสอน มีเพื่อนๆท่านหนึ่ง แนะนำว่า อยากให้สอน ทำซาวหิ้งหน้านะครับ แต่ผมคลิปนี้ผมจะสอนแบบไม่ละเอียดนะครับ ซาวหิ้งหน้ามันก็ ทำได้หลายรูปแบบนะครับ โดยที่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะทำลักษณะแบบไหนนะครับ แต่ที่ผมจะสอนก็คือ เป็นแนวทางในการทำนะครับ ว่าเราจะขึ้นชิ้นงานลักษณะแบบไหน เก็บงานยังไงนะครับ คร่าวๆ ครับมาเริ่มกัน ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ สำหรับไม้ที่เราจะใช้นะครับ ก็มีไม้ เอ็ม นะครับ เก้ามิลนะครับ ไม้ เอ็ม หกมิลนะครับ แล้วก็ไม้ เอ็ม กระดาษนะครับ สามมิลนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ในการทำนะครับ ก็มีไม้สามขนาดนี้นะครับ ราคาต้องไปดูที่ร้านนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดแล้วนะครับวันนี้ สำหรับมือใหม่ที่จะทำนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ เมื่อเรามีไม้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเราก็ใช้เป็น ฟุตเหล็กนะครับ หรือไม้บรรทัดนะครับ ขนาดหนึ่งเมตรหรือไม่มีก็ใช้เป็นตลับเมตรนะครับ แล้วก็ดินสอนะครับ เมื่อเราจะขึ้นชิ้นงานซาวหิ้งหน้านะครับ เราก็ใช้ตลับเมตรนะครับไปวัดที่ตัวรถนะครับ โดยวัดความกว้างของซาวเรานะครับ กับตัวแบบบนรถนะครับ โดยตัวนี้ ที่ผมทำ มันจะใช้ความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนแล้วก็วัดไปบนไม้นะครับ โดยยาวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนนะครับ จากนั้นเราก็ขีดไปนะครับ หากึ่งกลาง ความยาวของหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองครึ่งนะครับ โดยที่เราคิดออกแบบไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับ นี่คือผมมาทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ครับเมื่อหากึ่งกลางได้แล้วนะครับ เราก็ คิดดูนะครับว่าเราจะเอา ความ สูง หรือสูงประมาณไหนนะครับโดยที่ หิ้งหน้าของเราจะไม่ติด หัวคนขับนะครับบางทีมันใหญ่ไปมันก็ไม่สวยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็ไปอยู่ประมาณห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ มองเห็นไหมครับ ความสูงนะครับ ก็ขีดไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ อืมห้าสิบห้าเซนติเมตร ห้าสิบห้าเซนติเมตรครับ จากนั้นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ความกว้างนะครับของตัวซาวนะครับ เราก็วัดไปประมาณสามเซนครึ่งนะครับ สามเซนครึ่ง นำไม้บรรทัดมาครับมาทาบ หรือจะเป็นไม้ธรรมดาก็ได้นะครับ ที่มีความตรงนะครับเป็นเหล็กอะไรก็ได้ ขีด เฉียงเข้ามานะครับทั้งสองฝั่ง มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมวัดแล้วถ่ายให้ดูนะครับ ตัวหิ้งหน้ามันจะทำได้หลายรูปแบบนะครับ แนะนำเอาตามที่ เรา คิดว่าสวยของเรานะครับในสไตล์ของเราอาจจะไม่เหมือนใครก็ได้นะครับ แป๊บนึงครับ วัดขอบนะครับด้านข้างขึ้นมาสามเซนครึ่งนะครับแล้วก็ขีด ขีดมาหาจุดตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวา ตัวนี้ผมจะทำเป็นทรงลักษณะโค้งนะครับ โดยที่ผมจะสอนก็คือ ทำชิ้นงานซาวให้ได้ก่อนนะครับ กับตัวรถนะครับค่อยมาแต่งลาย ใส่ ที่หลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความสูงของตัวล่างข้างก็ แนะนำไปที่สี่สิบห้าเซนนะครับ จะได้ไม่ยืด เยอะนะครับ สูงด้านข้างนะครับ มาจากตอกขอบตัวไม้ด้าน ด้านขอบไม้นะครับขึ้นมาสี่สิบห้าเซนนะครับ มองเห็นไหมครับ วัดขึ้นมาสี่สิบห้าเซนนะครับ เมื่อครั้งแรกที่เราวัดอยู่ประมาณห้าสิบห้านะครับ สี่สิบห้านะครับ จากนั้น ตัวหิ้งของเรานะครับก็วัดอยู่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็ขีดขึ้นมาเลยนะครับ ขีดให้มันได้แนวตรงก่อนนะครับสามสิบเซน ครับทีนี้ ผมจะวัดเป็นแนวโค้งนะครับ ด้านกลางนะครับห้าสิบห้านะครับ แล้วก็วัดได้เลยนะครับว่าเราจะเอาโค้งขนาดไหน โดยวัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ โค้งนะครับ ฝั่งด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ จะโค้งประมาณนี้ครับ จากตัวกลางนะครับ และตัวขอบนะครับเราก็จะโค้งขึ้นมานะครับ หาถึง ตัวที่เราขีดตำแหน่งไว้ประมาณสี่สิบห้านะครับ ก็จะได้โค้งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งเดียวนะครับขีดฝั่งเดียวนะครับ เราจะสร้างแบบนะครับ จากนั้นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหลี่ยมบนสุดนะครับแล้วก็วัดความกว้าง เสาของเรานะครับ ตรงขอบกระจกด้านหน้าครับมันจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองแบ่งครึ่งก็อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับเราก็ขีดเข้ามาประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับ ทั้งสองฝั่ง มันจะไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ จากที่เราวัดด้านหน้ามานะครับ ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เราก็ขีด ขีดตรงขึ้นมาเลยนะครับ ให้มันเสมอ กับเหลี่ยมที่เราขีดโค้งไว้นะครับสี่สิบห้า เห็นไหมครับ ตัวความกว้างของไม้นะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็หากึ่งกลางนะครับ ของหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับ กึ่งกลางได้แล้วนะครับ เราก็มาวัดจากเหลี่ยมไม้ตัวล่างนะครับ ขึ้นมา สามเซน สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขีด ขีดไล่มาหา เส้นกลางไม้นะครับ จากนั้นความกว้างของตัวฐานตัวนี้นะครับ เราก็ขีดตำแหน่งไปที่สามสิบ สามสิบเซนติเมตรนะครับ ถึงเส้นนี้นะครับ ความกว้างของเสาเรา ตัวด้านข้าง จะกว้างกว่านะครับ เพื่อที่จะโค้ง เราก็วัดขึ้นมาตัวขอบด้านข้างนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ครับ ด้านกลางเราก็ใช้เป็นไม้บรรทัดเป็นไม้ก็ได้นะครับ โค้ง ตามที่เรา เห็นว่าสวยนะครับ ลักษณะของโค้ง ขีดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ตัวด้านข้างโค้งขึ้นมาหาตำแหน่ง สี่สิบห้า เซน ตำแหน่งแรกเราก็ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ โค้งที่สอง เราจะโค้งจากตัว สามสิบ ขึ้นมานะครับ จากนั้น ด้านหน้านะครับ เราจะวัดจากกึ่งกลางตัวนี้นะครับ มาประมาณ มันกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็วัดมาหาตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขีดด้านข้างขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้มันจดกันก็จะได้เสานะ จากนั้นเราก็ตัดเลยครับ จิ๊กซอว์ตัด ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเรากันนะครับ ตัดด้านหน้า ด้านข้าง นะครับ มาถึงกึ่งกลางนะครับ